สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกกำลังจะเรียนจบเป็นห่วงมากเลย
ครับ เป็นไปได้เนี่ยไม่อยากให้ช่วยในเรื่องของการหางาน
ครับ
วิธีการที่พอจะทำได้คือเราเป็นคนตั้งคำถามนำชวนเขาคิด
สลากออมสินพิเศษ สอง ปี เพิ่มเงินรางวัลที่ หนึ่ง เป็น สิบ ล้านบาท ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับพบกับผมเคนนครินทร์ มุนกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
สวัสดีครับเคน
เงินทองของจริงวันนี้ครับจะคุยกันเรื่องที่อาจจะต่างไปจากที่เราเคยคุยนะ
ครับ
เพราะปกติเนี่ยเวลาเราคุยคือปัญหาของตัวเราเอง
อ่า
วันนี้เป็นห่วงฮะ
ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาบอกว่าเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่ลูกโตและกำลังจะเรียนจบ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ฟังดูก็เออสบายใจแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่เขากังวลครับว่า
ครับ
ลูกจะไม่มีงานทำ
โอ้ฮะ
ไม่รู้กังวลแทนลูกหรือกังวลว่าลูกจะไม่ส่งเงินให้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แล้วแล้วลูกกังวลไหม <laughs> อันนี้คือปัญหาเออเออ
เออแต่มีมีคนถามแบบนี้กับโค้ชเยอะใช่ไหม
มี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 ฮะมีมี
ทำไงดีเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันหางานยากนะเด็กจบใหม่
ครับคิดว่าน่าจะมีอยู่สองกลุ่มแหละนะครับกลุ่มแรกก็คืออาจจะเป็นกลุ่มที่บางทีก็หวังพึ่งพาลูกที่เรียนจบด้วยเหมือนกันนะครับว่าอยากจะให้ลูกมีรายได้แล้วก็เข้ามาช่วยครอบครัวนะครับอาจจะเป็นสถานการณ์ครอบครัวที่อาจจะเหนื่อยอยู่แบบนี้ก็มี
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้พอจะเข้าใจได้นะครับแต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งครับเคนเป็นกลุ่มที่ห่วงห่วงห่วงคือคิดแทนร้อยแปดไปเรื่อยนะครับแล้วบางทีก็อาจจะมองลูกในลักษณะที่แบบเขาจะได้เรื่องไหมจะหาอะไรทำหรือเปล่าอ่ะอันนี้อาจจะเป็นความกังวลในอีกลักษณะหนึ่ง
ใช่ครับทั้งสองกรณีนี้
นะครับ ครับ
ยังไงดีฮะคุณพ่อคุณแม่ควรจะแบบเข้าไปช่วยลูกแบบไหน
อืม
บริหารการเงินอย่างไรหรือว่าโน้มน้าวให้ลูกหางานดีๆที่มีเงินเยอะแบบไหนดีครับ
ครับ เป็นไปได้เนี่ยไม่อยากให้ช่วยในเรื่องของการหางาน
ครับ
ประเด็นแรกก่อนก่อนก็คือเวลาที่คุณพ่อคุณแม่หางานฝากงานให้เนี่ยในอีกมุมหนึ่งมันเป็นมุมของการทำร้ายลูกเหมือนกันนะครับเออว่า
เด็กฝากเด็กฝาก
เด็กฝากถูกไหมก็กลายเป็นว่าเขาก็ทำงานที่ทำงานเขาลำบากเหมือนกันนะครับสองคือเป็นเรื่องความภาคภูมิใจนะ
อืม
อ่าบางครั้งเราอาจจะคิดไปเองก็ได้ตัวเขาก็อยากจะพยายามสู้เพื่อจะหางานให้ได้ด้วยฝีมือของเขา
ครับ
อ่าการที่เราช่วยเขามากเกินไปอ่ะบางทีมันก็อาจทำให้เขา ไม่ได้ภูมิใจในตัวเองซึ่งเขาอยากจะทำของเขาเองก็ได้นะครับ
อืม อืม
และอันที่สามก็คือมันเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องไม่ลืมว่าวันหนึ่งเราจะไม่ได้อยู่กับเขา
อืม
นะเพราะฉะนั้นเมื่อลูกบรรลุนิติภาวะเนี่ยเราควรจะต้องสอนหรือต้องเตรียมสอนตั้งแต่ลูกอยู่มหาวิทยาลัยแล้วว่าอีกไม่กี่ปีจะต้องเป็นวัยที่ลูกจะต้องดูแลตัวเองเราต้องพูดกับลูกแบบให้ความรู้นะตรงนี้ต้องบอกเขาเลยว่าชีวิตคนเราไม่เคยเบาลงนะใช่ไหมฮะเราบอกว่าเดี๋ยวเราหาเงินได้มากขึ้นชีวิตจะสบายขึ้นไม่ได้จริงยี่สิบถึงสามสิบดูแลตัวเองคนเดียวก็เหนื่อยประมาณนึง
ครับ
พอวันหนึ่งมีครอบครัวมนุษย์เราจะเหนื่อยที่สุดจริงๆช่วงสักสามสิบถึงห้าสิบห้า
อืม
คือช่วงนี้มันจะหนักมากเพราะว่ากว่าลูกจะเรียนจบกว่าผ่อนบ้านผ่อนรถจะหมด
อืม
ถูกไหมฮะมันถึงจะเห็นหน้าเห็นหลังอ่ะช่วงประมาณสักหลังห้าสิบถ้าเกิดว่าบริหารจัดการเงินในช่วงเริ่มต้นได้ดีมันก็จะไปสู่ตรงนั้นได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาสู้เองนะครับ วิธีการที่พอจะทำได้คือเราเป็นคนตั้งคำถามนำแล้วก็ไม่ต้องกดดันชวนเขาคิด เพราะเป็นไปได้เหมือนกันว่าลูกจบใหม่เนี่ยเด็กบางคนเขาอาจน้องๆเขาอาจจะไม่ได้อยากทำงานประจำก็ได้เขาอาจจะอยากทำฟรีแลนซ์ของเขาก็ได้ถูกไหมเขาอยากอาจจะอยากทำธุรกิจของเขาเองก็ได้หัวใจสำคัญที่สุดก็คือคนเป็นพ่อเป็นแม่อยากเห็นลูกประคองตัวเองดูแลตัวเองได้นั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเรานอนตายตาหลับเพราะฉะนั้นอาจจะพูดคุยกับเขาคิดอะไรไว้บ้างแล้วลูกปีสามแล้วอยากทำที่ไหนเอออันนี้ก็ดีนะอ่ะเราอาจจะช่วยหาข้อมูลหรืออะไรต่างๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็นปลายทางลูกอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะน่าชวนคุยกันลักษณะแบบนี้เนี่ยน่าทำให้เขามีความคิดอ่านนะหรือว่าเป็นการกระตุ้นให้เขาตระหนักว่าเออใกล้จะจบแล้วนะต้องหาเงินดูแลตัวเอง
ครับ พอโค้ชพูดเรื่องว่าอายุประมาณ สามสิบถึงห้าสิบห้า เนี่ยเป็นช่วงที่กดดันพอเริ่มมีครอบครัว
อืม
มันมีภาพภาพหนึ่งเป็นภาพเดอะแบกเคยเห็นไหมฮะ
นะฮะ
เป็นคนที่เหมือนแซนด์วิชนะครับ
ครับ
อยู่ตรงกลาง
ใช่ใช่
เพราะว่าดูแลลูกหลานของตัวเองแล้ว
ใช่
บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็คาดหวัง
ครับ
ให้ช่วยส่งเงินให้ด้วย
อ่า
วิธีคิดแบบนี้มันควรจะเป็นยังไง เราควรจะคาดหวังจากเขาไหมครับ หรือว่าเราควรจะบอกเขายังไงดี
อืม เออเอาแบบเป็นข้อเท็จจริงแล้วกันต้องใช้คำนี้ฮะ พ่อแม่เรา เรามีหน้าที่ต้องดูแลเขา
อืม
นะครับก็ต้องส่งเสียท่านถ้าท่านไม่มีเงินจริงๆเราก็ต้องดูแล
อืมอืม อืม
แต่ลูกเราไม่ต้องเลี้ยงเรา
อืม
ต้องใช้วิธีคิดแบบนี้นะครับเพราะว่าต้องบอกครับว่าเรื่องของการเงินเนี่ยถ้าเราดูแลตัวเองกันไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นการเขาเรียกว่ากดทับกันไปในหลายๆเจเนอเรชันนะ
อืม
เราดูพ่อแม่เรารุ่นนี้เหนื่อยหน่อยรุ่นนี้เหนื่อยหน่อยต้องดูแลพ่อแม่ด้วยดูข้างดูดูลูกเราด้วยเพราะฉะนั้นเราดูแลท่านแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องบริหารเก็บเงินเกษียณให้เกษียณแล้วดูแลตัวเราตัวเราเองได้ลูกๆไม่ต้องเลี้ยงเราเพราะว่าเด็กจบใหม่ครับเงินเดือนประมาณเท่าไหร่เองค่าครองชีพเปลี่ยนไปจากเดิมแรงมากแต่ว่าเงินเดือนไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปกดดันเขาก็อาจจะเหนื่อยเกินไป
ครับ อืม ครับ สรุปนิดนึงครับ โค้ชแนะนำสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกกำลังจะเรียนจบเป็นห่วงมากเลย
ครับ
ควรจะบอกกับเขายังไงมีคำแนะนำไหมครับ
สำหรับคนที่นะมีลูกแล้วก็ลูกกำลังเรียนจบนะครับผมว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญครับมันคือการก้าวสู่การเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวนะครับเรียนจบทำงานหาเงินดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะคุยควรจะปลูกฝังก็คือวิธีคิดนะครับว่าเขาคิดอะไรกับอนาคตบ้างนะครับเราไม่ต้องพูดก็ได้นะครับฟังเขาสื่อสารกับเราแล้วเราก็มีหน้าที่สนับสนุนนะฮะ เติมเต็มนะถ้าอยากทำงานแนวนี้เหรอพ่อมีความคิดเห็นยังไงแม่มีความคิดเห็นยังไงแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับแล้วก็เน้นให้เขาดูแลตัวเขาเองให้ได้เพราะวันหนึ่งเขาก็จะมาเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลลูกต่อไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องช่วยลูกหางานทำหรอกครับนะครับช่วยเขาคิดดีกว่าว่าเขาจะทำอะไรนะครับให้เขามองเห็นตัวเองในอนาคตข้างหน้าครับ
วันนี้ขอบคุณโค้ชหนุ่มมากนะครับ
ครับ
ช่วงต่อไปครับ พบกับคุณทินโชคกมลกิจครับ กับข่าวเศรษฐกิจในแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับนี่คือช่วงที่สองของเงินทองของจริงนะครับคุณผู้ชมครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในยุคนี้ต้องระวังเลยนะครับขายของเยอะๆบางทีเนี่ยตรวจสอบสลิปโอนเงินไม่ละเอียดนะฮะอาจจะเจอสลิปปลอมจากมิจฉาชีพได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีสี่วิธีที่จะมาแนะนำกันนะครับสังเกตสลิปปลอมเพื่อให้เรานั้นไม่โดนหลอกนะครับข้อที่หนึ่งฮะให้ตรวจสอบรายละเอียดของตัวหนังสือตัวเลขชื่อวันเวลาในการโอนนะครับความคมชัดของตัวหนังสือนี่สำคัญเลยนะฮะถ้าดูไปแล้วมันไม่มีความคมชัดไอ้แบบนี้ให้ระวังนะครับว่าอาจจะมีการตัดแปะอันนี้อาจจะบ่งบอกได้ว่าเป็นสลิปปลอมนะครับข้อที่สองครับทุกสลิปนะฮะการโอนมาเนี่ยจะมี คิว อาร์ code อยู่ด้านล่างนะครับให้ลองสแกน คิว อาร์ code ดูครับเพราะว่าเวลาสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันสามารถตรวจสอบชื่อผู้โอนจำนวนเงินวันและเวลาที่โอนได้หากยอดมันไม่ตรงกับของเราอันนี้ให้สามารถสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าเป็นสลิปปลอมครับข้อที่สามครับใช้ระบบแจ้งเตือนของธนาคารเลยนะครับไอ้แบบนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับเวลามีเงินโอนเข้ามาในบัญชีของเราทางบัญชีก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของเราอันนี้สามารถที่จะมาตรวจสอบตรวจทานกับสลิปที่โอนมาได้นะครับและข้อที่สี่นะครับใช้บริการฟังก์ชันของร้านนะครับที่สามารถที่จะตรวจสอบสลิปการโอนเงินแบบอัตโนมัติอันนี้เหมาะสมกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อย่างมากเลยนะครับเพราะจะช่วยให้เราสบายใจได้เยอะขึ้นเลยนะครับสำหรับใครที่ปลอมสลิปนะครับก็มีโทษทางอาญานะฮะตามมาตราสามสี่หนึ่งนะจำคุกไม่เกินสามปีหรือว่าปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงนะครับกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้าโมงห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ